สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ แม่พ่อจ๋ามาดูพ่อควานเรานะคะ ตัดหญ้านะคะหญ้าสวยๆนะคะพ่อควานนะคะกราบขอบพระคุณแม่พ่อใจบุญก่อนนะคะ
ตัดหญ้าอ่อนกันนะครับ
ตัดหญ้าอ่อนนะคะ ไปให้กับช้างชราของพวกเรานะคะ ให้ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ดูหญ้านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ <coughs> วันนี้นะคะ พวกเราได้คะแนนนะคะ จากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตาพวกเรานะคะ เติมคะแนนช่วยนะคะ ให้ช้างชราของพวกเรา <coughs> ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ดูพ่อควานเรานะคะ ตัดหญ้าอ่อนนะคะหญ้าเรานะคะ กว่าจะเต็มรถนะคะ แม่พ่อจ๋าถ้าตัดหญ้าแก่ก็ช้างของเราก็จะกินไม่ได้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจทุกๆคะแนนนะคะ ที่ท่านเมตตาให้พวกเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ ก็จะไปพบกันอีกครั้งนะคะ ที่บ้านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ฝากเมตตาครอบครัวเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับครอบครัวของเมษาลำซิ่งนะคะพ่อควานเรานะคะ จัดป้อนคะแนนนะคะของแม่ตะวันของเรานะคะ ให้แม่ตะวันได้กินเลยนะคะพ่อควานนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนนะคะ ที่แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยพวกเรานะคะ ให้แม่ตะวันของเราได้กินได้อิ่มท้องนะคะ คะแนนของแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ท่านได้เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ ให้แม่ตะวันของเรานะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ รถยาของเราก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะยาอ่อนๆนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ พวกเราไปตัดหญ้ามานะคะ นี่รถหญ้านะคะ ให้แม่ตะวันแม่เจ้าขุนแม่มะลินะคะ สายๆนะคะ พวกเราก็จะไปอีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็มาดูแม่ตะวันเรากินส่วนแบ่งต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านเมตตานะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราสามเชือกนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาพวกเรานะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำรวยนะคะ รวยแล้วก็รวย10เท่าพันเท่ารวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองทุกท่านนะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งของพวกเรากราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลยนะคะ ดูแม่ตะวันกินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาพวกเราให้แม่ตะวันได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ กินหญ้าอ่อนๆ นะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆ เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ กราบสวัสดีทุกท่านจ้า